เว้ยเดี๋ยว ไอ้บามหยุดหอนได้แล้วมึงอะ
ใครมีคุงครับคนไหนครับ เอาครับเฮ้ยจะมาวัดเหรอจะมาวัดเฮ้ยจะมาวัดที่ขวาแม่งเลย
โอ้ย
เฮ้ยมีสูตรครับมีสูตรนะมีสูตรมีสูตรนะ
โหเอ้า อะไรวะ
มีสูตร
ไม่ตายอะไรวะเล่นปืนยังจะสนุกกว่าอีกอะ ตามไอ้เหี้ยมึงจะไปยอมมันทำเหี้ยอะไรวะเดี๋ยว
เฮ้ยโทษทีตาลเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆเฮ้ยต่อยแม่ข้างล่างเลย
เออก็มันไม่ใช่ตัวกลัวก๊อฟ
กระโดดตีมาดิเอ้ย
เอ้า
เอาดิตาลตาล
อะไรวะ ปาม
ตาลตาลตาลกับสุราตาลกับสุรา
ตามมามึงอะปาม
หาอะไรนะ ตา
Helmet protection.
ปามอ๋อ
ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย หัวแตกหัวแตก
อ่ะ ไม่ตายอ่ะเฮ้ยไม่อยากเล่นแล้วเนี่ยเฮ้ยกูอยากเล่นมีดแล้วเนี่ยไอ้ยกูอยากเล่นปืนเนี่ย
อยากเล่นมีดก็ไม่บอกเอาดิเอาดิเอาดิ หัวแตก เฮ้ย
บัวเอ้ยไม่โอ้
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บปะดิเจ็บ เจ็บปะดิ
บัวอ่ะต่อยโดนแม่งไม่ตายมั้ง
เจ็บปะดิ เจ็บปะดิ
เคยเครียดเลยกู
เจ็บปะดิไอ้อ้วนเนี่ยวิ่งช้าแม่ง
เคยลุงนี้ก็ได้
ต่อยแม่ง ไอ้ปาล์มขอโทษจริง
มึงพูดอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยปาล์ม เฮ้ยแม่งไปซื้อมีดมาแล้วอ่ะ
มึงพูดอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยอย่า ทำมาเลยข้าเลยข้ามี แม่งซื้อตัวละครแม่งซื้อตัวละคร
กูไม่ได้ไปซื้อ ไม่ซื้อไม่ซื้อ
เขาไปด่ามันอ้วนอ่ะ โอ้ยโอ้ยแตก
ไอสัตว์ไอสัตว์อะไร
กาโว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 
มึงอย่ามากาโวยไอสัตว์ไอเหี้ยกะลี่เย็ดไอเป็ดเจ๊เย็ดเป็ด
เอาเดี๋ยวปั๊บกาโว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 
ลงมา
เอามามึง เอาดิยังไงมันก็แพ้ยังไงก็แพ้
โห ต่อย ควายทำไมวะกูต่อย
ยังไงก็แพ้ ยังไงก็แพ้
อะไรทำไมกูต่อยไม่โดนวะเหี้ย
ตัวผอมหรือตัวอ้วนก็แพ้เอาดิปาล์มเอ้ยเอาดิ
ไอเย็ดเป็ด
เอาแม่งไอ้ปาล์มแม่งถูกต่อยแล้วแม่งอยู่แล้วโอ้ยก้มหน้าเลยอะแม่งจุกเอ้ยแม่งจุกเว้ยแม่งโอ้ก้มหน้า
เอ้า อะไรวะ เอ้าทำไมกูต่อยมันไม่เป็นไรมั่งวะ สรุปกูต่อยมึงได้มั้งไหมเนี่ย
กอดไปหัวแม่
แอะแอะมาแล้ว
Helmet protection.
เฮ้ยไอ้เต้ยอย่าไอ้ก๊อฟเฮ้ย ไอ้ก๊อฟ เฮ้ยไอ้ก๊อฟเขาว่าเขาแพ้เองแน่เลยตาต่อไปอ่ะไอ้แม่งต่อยซะเลือดเหลือ13เลย
ใครต่อย
เบิ้งอ่ะ
กูต่อยมึงเหรอ
กาโบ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 
Headshot.
ไหนวะ
ต่อยก็เอ้ยหัวแตกไปดิ
บัว
หัวแตกดิหัวแตก
บัว บัว บัว
หัวแตกดิหัวแตกไปดิ
บัว
บอกแล้วขี้แตกเลย
ยังไงกูจะต่อยได้บ้างกูเล่นไม่เป็นเลยเนี่ยถนัดเนี่ย
หมัดเฮ้ยเต้ยเองได้ถ่ายคลิปอยู่ปะ มา
ขา
ไอ้เมื่อคุณไปยุ่งอะไรกับเพื่อนผมก็ไปยุ่ง
โอ้ย
Headshot.
แตกไอ้ผมขอยุ่งกับเพื่อนคุณนะครับ
Chain headshot.
เฮ้ยนี่แม่งเก็บหมดเลยอะ อะไรวะ
เดี๋ยว
มีสูตรครับผมมีสูตร
Chain headshot.
กูขอเสียงไอ้บ้ามันเฮ้ยเดี๋ยวกูขอ
Chain headshot.
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไร
เสียง ไอ้บ้ามันแต่กูละโอ้
วิ่งมายิงแม่งโอ้ใครก็ไม่รู้ กูขอแล้ว
Helmet
โอ้ย
กันกูขอ
protection.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดัดลุมด้วยว่ะไอ้เหี้ย
Chain headshot.
เอาอย่าง ไอ้บ้าโอ้ย
ที่มันแคบเว้ย
ไอ้ปามโอ้
เอ้ ย
ย
หัวแตก
เอา
เฮ้ยโหดโหดโหด
ไอ้ปามเอาจริงอะ
ไอ้ปาเอาจริงเว้ย
เออ
คลิกขวานะคลิกขวาบอกว่าคลิกขว
กูอะ
Headshot.
า
แล้วไอ้เหี้ยสุราษฎร์เหี้ยอะไรเนี่ยน่ะ
เฮ้ย
ไอ้ปามอะไรวะ
ไอ้เหี้ยดิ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 เฮ้ยมึงก้มเหรอมึงก้ม
Chain headshot.
ไอ้เต้ยโหไม่ได้ละ
ปัว ปัว
ไม่ได้ละต่อยแม่งไม่ชี้ขวาชี้ซ้ายแม่ง
ปัว ปัว เฮ้ยปัว โอ้ยโอ้ยเจ็บ ปัวปัว
เอาดิโหดไม่ใช่เหรอโหดไม่ใช่เหรอเอาดิเอาดิ
เฮ้ยไม่ตายเฮ้ยไอ้ปามเก็บดิ
Chain slugger.
โหดไม่ใช่เหรอเออโหดไม่ใช่เหรอ
Headshot.
ไอ้ปามคนนี้อะไรวะ โอ้โห โอ้ย
โอ้
Helmet protection.
โอ้ย
ไอ้กอล์ฟเดี๋ยวแม่งเจอท่าไม่ตายซอมบี้สเลโยกู
ซอมบี้อะไรเยอะ
ดูนะดูนะ นี่
โอ้ยไปหามกูไอ้แบบก้มเลย
ซอม เฮ้ยเอ็งมีหำเหรอ
ไอ้ปาม
ตัว เอ้ยตัวผู้หญิงแม่งมีหำเว้ย
ไอ้ปามคุย
ขอเอ้ย
Headshot.
ปูปัว
Helmet
เอาดิ
ปัวปัว
protection.
เอาดิ
โอ้ยสัตว์
เอ้ยขอ
โอ้ย โอ้ย
เออ
ปัวเฮ้ย เฮ้ยไอ้สัตว์ปัวปัว
เอาดิเอาดิเอาดิเก่ง
Chain
โอ้
ไม่ใช่เหรอ
headshot.
ตาย
เออ
สนับไรมารยาทไอ้สัตว์ ตามเก็บไหมไอ้ปาม
ขำอ่ะไอ้ขำเอ้ย โอ้ยหน้ากาก วิ่งวิ่ง
ไอ้ปามมันเดียวอะไรวะไอ้สัตว์ เฮ้ย
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
ไอ้ปามมันเดียว ปาม
Headshot.
เก็บดิ
เฮ้ยขอบ้างก็ได้ปะ เฮ้ยอีก5ตัวขอเถอะ ไม่ได้แล้วมาไม่
อ้ว
ต้องเล่นแล้ว
อย่าเพิ่งนำกันว่า
ทำไมวะไอ้แหน่มาทำดิ
Helmet protection.
ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู หน้ากากหลุดไปโอ้ ไอเต้ยไปพร้อมกันเต้ย
ปั๊มเตรียมตัวให้ปั๊ม
ไปเลย
Helmet protection.
ถอดหน้ากากให้โอ้ยล่วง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  ปั๊มเก็บแม่งเลย
มาสิปามาสิมาสิ วิ่งแป๊บ
มาแล้วเหรอ
เฮ้ยอะไรวะ
ปั๊มไหนปั๊ม ไอ้มอสมาแล้วไอ้มอสอะไอ้สัตว์อะ
อะไรต้องทำอะไรจากสังคมต้องการอะไร การอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้องการอะไรจากสังคม
ดูท่านอนนุ่นดูท่าตายดิ
โคตรสบายเลย
ปั๊ม
เฮ้ยแล้วถ้าเขาทำเงี้ย
ปั๊ม ปั๊มปั๊ม
เต้ยเต้ยแล้วถ้าเขาทำเงี้ย
ปั๊ม
อะไรปั๊บ
มึงจำเบสไวอันนั้นได้ไหม
เฮ้ยระวังระวังระวัง เฮ้ยจะต่อยเหรอ
มึงจำเบสไวอันนั้นได้ไหมปั๊มที่ว่าดูที่ว่ามันเดินออกมาเฮ้ยทำไมพวกเราไปนอนอยู่ตรงนั้นอะแล้วว่าดูท่าตายแม่งดีว่านะไอ้เหี้ยหายไป
ต่อยหรอก เฮ้ยมันจะทำอะไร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 
ลุมเพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์หมา
เฮ้ยเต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 ้ย
กูกลัวโอ้ยไม่ตาย
Headshot.
เต้ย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 
ไอ้เหี้ยปาล์มจะเลยทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยมันเป็นยังไงวะเต้ย โอ้ มันมากเลยซาร่าโอ้ซาร่า
เฮ้ย
เฮ้ยน่าเอ้ยต่อยแม่งเฮ้ย
กูอะ ปั๊มต่อไม่เลยปั๊ม
โอ้เอ้ยเอ้ยวิ่ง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  <laughs> ไหวแล้ว
ต่อยหนมทีเดียวตายหาย
เอาดิเอาดิ
เล่นปืนนี่เหี้ยเล่นปืน เล่นปืนกูจะทำภารกิจแล้ว ไอ้ปั๊ม
เต้ยแม่งโคตรมันเลย
ไปไหนหนู
เต้ยแม่งโคตรมันเลยดูดิ
คนไทยบินได้ ตามดักแม่งดิ
มันทำคนไทยได้
คนไหนไม่ได้อ้าว
มันทำคนไทยได้
เออไม่ได้อะ ดูหน้าตาแม่งดีสัตว์
เต้ยเต้ยอย่างนี้ทำไมมันยังวะ
เอาเยอะ
เนี่ยอย่างเนี้ย อุ้ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เออ <laughs> มีแทงตูดโอ้
เอา
วิ่งครับเลือดเหลือ9วิ่งก็
โอ้ ไอ้ยังมาไม่ใช่โอ้ โอ้ยไม่เอาไม่เล่นวิ่งไล่ตำรวจไอ้สัตว์เอ้ยกูบอกไม่เล่นวิ่งไล่ตำรวจแล้วทำไมกูต้องตายง่ายจังวะ
Chain headshot.
ไม่เอากูเดี๋ยวกูก็ไปเที่ยวแล้วเนี่ยกูขอเล่นแบบจริงๆจังๆเล่น อะไรวะ พดุงวิทยา โรงเรียนพดุงวิทย์
ปะโรงเรียนประดุกวิทย์
พดุงวิทย์ไอ้สัตว์
ประดุกวิทย์
เอาไปวิ่งก็ได้
อะอะไรวะมันมึงตกกูตายง่ายจังวะหน้ากากกูไม่ได้ใส่เหรอ
ใส่
หน้ากาก
ใส่ เออ
หน้ากากไม่ฉก
เต้ยแม่งโคตรมันเลย
โอ้ยล่วงเลยเฮียได้แต่71ปูปะปูปะโอ้ไม่ตายอะอะไรวะปัญหาเยอะเนี่ยตัวมึงเนี่ยไอสัตว์เดี๋ยวก็ทุบเลย
เต้ยเต้ย
หายหาย
อุ้ยแม่งมันจริงๆอู้ดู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 
ไอ้กูแล้ว
เต้ยเขาเป็นตากล้องอยู่เว้ยเขาเป็นตากล้อง
กองปิดชีวิตกองถ่าย
เอ้ยอย่ามายุ่งกับผมไอ้กาก
ล่วงไอ้สัตว์ถ้าเกิดกูไม่ล่วงนะมึง
เฮ้ยเต้ยโอ้ยตอนนี้เราแตก
ไอ้บ้าอย่าบ่นไอ้เหี้ยอย่า ตามแรกเลย
อยู่คนเดียวในห้องเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ยจ้า
ก็มึงจะ โอ้ยอะไรวะทำไมโดนกูได้วะกูงงเลย
หน้ากากเกรียน
ไอ้เย็ดเป็ด
ดื้อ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 
โอ้ยไม่โดน
ดื้อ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  เอามันไม่เล่นเหรอวะ
ไอ้เย็ดเป็ด ไอ้เย็ดเป็ด
ดื นดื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 น
ปามรอแม่งเลยปาม
ดืน เอาเหรอมันไม่เล่นเหรอ อ๋อได้ได้
Helmet protection.
ไอ้ก๊อฟจะฆ่า มาสิเอาอะ
โอ้ย ไอ้ปามช่วยกูเก็บหน่อยดีโอ้โห
ปัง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  เออเอ้ย
อ้ว
เอ้ยโดนที
ถอดหน้ากากให้มันจะได้เป็นแฝดไอ้สัตว์ มีไม่มีของสู้ไม่ได้อ๋อเออมันไม่มีของมันสู้ไม่ได้ฮ่า
ไม่มีของสู้ได้ไหม เอ้ยเดี๋ยวไม่ฟันนะ
ว่า ได้ว่างั้นนะ
เอ้ยทำไมต่อยไม่โดนวะเอ้ยเอ็งดูดิอันนี้หัวไอ้นั่นไหมโอ้ยต่อยไม่โดนดูดิ <laughs> ต่อย วิ่งมาปึ๊บ
ทำไมวะกูถอยได้แท้ทำไมมึง ต่อยยาวจังวะ
กลาง อีกอย่างไม่ได้เล่นตั้ง1 ปีตั้ง1 ปีแต่ ตั้ง1 ปีจะ2 ปี
ใช่ใช่มันจะเล่นเอฟแล้ว
เอ้ยกอล์ฟไปไหน
มันจะเล่นเอฟแล้ว กูบอกว่าไอ้ปาล์มมันจะเล่นเอฟแล้วปาล์มไปเล่นเอฟกันบ้างเถอะเราอะ
ตอนนี้เรากำลังติดตามชีวิตไก่นะฮะ
กิจกรรมมันมาไม่อะ
อุ้ย เฮ้ยเขาเป็นบอสของไอเตย
กิจกรรมมันไอ้นั้นนะปาล์มเราไปทำกิจกรรมกันเราอะ พีบีเอเอ
พี่บี
เอเอ
เฮ้ยดูต่อยไม่โดนอ่ะ เฮ้ย อะไรต้องการทำอะไรต้องการทำอะไรต้องการอะไรจากสังคมต้องการอะไรจากสังคม
โชว์กันเลยครับไอ้บัตร
ต่อยแม่ง
ต่อยอะไร
ต่อย เจ้า เอ้ยระวังเอ้ย
Helmet protection.
เต้ยนี่คือการเรา
เฮ้ยหน้ากากบูมันดีป่าวะหน้ากากที่มันมาพร้อมกับอะไรคิดบูอะ
ดี เอ้ยไม่ดีมันแค่เท่เฉย
Red team win.
ไม่ใช่
แปลกัน เฮ้ย